สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็นั่งรถตุ๊กๆนะครับ จากสวนสราญรมย์เราจอดรถไว้ตรงสวนสราญรมย์แล้วก็นั่งรถมาเพื่อจะมาวัดพระแก้วนะครับ อันนี้เรานั่งตุ๊กๆเนี่ยใช้ จากสวนสราญรมย์ก็คิดหกสิบบาทนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงนะฮะด้านซ้ายก็จะเป็นวัดพระแก้วครับ แต่จอดรถไม่ได้เดี๋ยวเขาจะส่งที่ใกล้ๆนะครับ แล้วให้เราเดินต่อเอาตรงหัวมุมครับ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เขาจะ กั้นรถไว้ ไม่ให้ไม่ให้เข้าไปหน้าทางเข้าวัดพระแก้วนะครับ หรือพระบรมมหาราชวังนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ ลงแล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดพระแก้วแล้ว
แก้ว
คนเยอะมากเลย
อ๋อ อ๋อตำรวจดู อ๋อให้ไปจอดตรงนู้นอ๋อตรงมุมนี้อ๋อครับ ขอบคุณนะพี่
อุ้ย
หัวโผล่
โหโคก โหโคกเสียงดังมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้ก็มาถึงวัดพระแก้วแล้วนะคะ อันนี้คือข้างนอกนะคะท่านติอธิบายหน่อยค่ะ
พระพระบรมมหาราชวังครับตอนนี้เขากั้นถนนนะฮะเราต้องเดินข้ามไปทางนี้นะครับ ตอนนี้พวกเราจะพาน้องหอมมาข้ามทางนี้
ทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับมาเข้านี้แล้วเพื่อเพื่อจะเดินตามเขาไปแล้วไปเข้าประตูนู้น ซึ่งไกลครับผมปกติเขาจะปิดเวลา เอ่อสามโมงครึ่ง
เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนั้นนะคะ
โอเคเขาเดินแต่น้องคุณเดินนำหน้า
เดินนำหน้าอย่างเงี้ย
โอเคอย่างนี้ได้
ใช่เพราะว่าถ้าไม่เดินนำหน้านะ มันก็จะเห็นแค่คออย่างเดียว
เออระวังเดินตกรูไหมนะมันมีรู
อันนี้เรายังไปยังไม่ถึงนะคะอันนี้คือกำลังครึ่งทางหรือเปล่า
เออเรา
นี้เราก็มาถึงทางเข้าแล้วนะคะ
รีบเดินเข้า เพราะว่า รีบเดินเข้าก่อน มีเข้าสองทาง
นี่เขามีทหารเฝ้าด้วย
ขณะนี้เราก็เข้ามาในพระบรมมหาราชวังนะครับเราเดินเข้าไปเนี่ยสุดนู้นนะฮะที่ตรงประตูโค้งๆนะฮะจะมีทางบังคับให้เลี้ยวซ้ายครับเพื่อจะเสียชำระค่า สำหรับคนต่างชาตินะห้าร้อยบาทนะครับคนไทยฟรีครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วก็เข้าจะเข้าไปอยู่ใน ตัว เอ่อเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังครับเนี่ยนะครับ อ่านี่คือภายในวัดพระแก้วนะครับก็จะมียักษ์วัดโพวัดยักษ์พระแจ้งก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยของเอ่อวังเนี่ย คอยดูตรวจตาอะไรต่างๆนานานะครับ อันนี้น้องหอมก็เดินเที่ยว ขณะนี้เราก็พาชมรอบๆเอ่อที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตนะครับ ทางด้านหน้าที่เราเห็นนี่คือที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตแต่นี้ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเดินไปด้านหน้านะครับ ข้างๆของที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตเนี่ยจะมีพญาครุฑล้อมรอบหมดเลยนะครับ อันนี้น้องหอมกำลังเดินทางไปข้างหน้านะครับ ต้องเข้าด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้พอดีเรามาด้านหลังก็เลยต้องเดินย้อนขึ้นไปด้านหน้า แต่เราถอดรองเท้ามีที่ชั้นวางรองเท้าอยู่ด้านด้านนอก จากนี้ไปนะครับ อยู่ข้างๆนะครับ อันนี้เราวางไว้เรียบร้อยแล้ว ภายในก็วิจิตรพิสดารนะครับ แล้วก็พื้นนี่ปูหินอ่อน สวยงามต่อลายสวยครับ แล้วก็มีพญาครุฑเนี่ยตลอดแนวเลยครับ รอบ ตัวรอบรอบเอ่อที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตนะครับ คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ ในมุมเนี้ยมันจะสวยนะครับ ถ้าถ่ายถ่ายแบบ ถ่ายเป็นภาพแนวแนวตั้งนะฮะ ก็จะเห็นภาพสวยจนจนจดเพดานนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ประเทศไทยสร้างสร้างขึ้นมาได้นะครับ ก็คือเป็น สิ่ง เอ่อเขาเรียกว่า เป็นของคู่บ้านคู่เมืองครับ พระแก้วมรกตแล้วก็มีวัดพระแก้ว อันนี้ทางเข้าแล้วนะครับ ก็เรากำลังต่อแถวเข้า ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกนะครับ เราจะพาไปชมจิตรกรรมฝาผนังนะครับ อันนี้ก่อนหอม วิจิตรพิสดารเนี่ย เป็นเป็นเอ่อภาพเขียน จากกรมกรมศิลปากร เนี่ย อ๋อ คนนี้ก็เป็นคนเขียนนี่ เห็นนะ นายอุดม ชูวานนท์เขียนภาพเมื่อปี สองสี่เจ็ดสาม นะ อ่ะน้องหอมมา
ตอนนี้เจ็บขามากเลย
รอ โอเค เนี่ยเป็นหนุมาน หนุมานเห็นปะ เป็นหนุมานเห็นปะ ไม่ได้ใส่นานเหรอ อืมหอมหันหน้ามานะพี่จะไปไปละ
พี่พี่ถ่ายแนวตั้งแล้วหอมเดินเดินเดิน
อ๋อได้ได้ รายละเอียดคร่าวๆในพระบรมมหาราชวังนะครับ ในภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีอาคารสำคัญออกแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับ กลุ่มพระอุโบสถ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ล้อมรอบด้วยศาลาลาย หอพระราชพงศาลานุสรณ์ หอพระราชกร มานุสรณ์ หอระฆัง และหอพระคันธาราราช กลุ่มที่สองคือกลุ่มฐานไพที เป็นกลุ่มอาคารที่ประดิษฐาน ยกขึ้นขนาดใหญ่บริเวณลานด้านทิศเหนือของกลุ่มพระอุโบสถ รองรับปูชนียสถานและปูชนียวัตถุสำคัญ เช่น พระมณฑป พระศรีรัตนเจดีย์ ปราสาทพระเทพบิดร พระสุวรรณเจดีย์ และพระบรมราชานุสาวรีย์ กลุ่มที่สามคือกลุ่มอาคารประกอบไปด้วย หอพระนาค
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ